สวัสดีค่ะ นุ้ย Have a Nui's day อัปเดตล่าสุดการเฝ้าระวังติดตามสภาพอากาศและสถานการณ์พายุหมุนเขตร้อนนะคะ นุ้ยได้รายงานไปแล้วตอนนี้นะคะ อัปเดตล่าสุดจากกรมอุตุวันที่ 18 สิงหาคม 2563 เวลา 10 นาฬิกานะคะ จากรูปขวามือสุดนะคะที่เป็น รูปผลการพยากรณ์จะเห็นหย่อมความกดอากาศต่ำเคลื่อนตัวบริเวณประเทศเวียดนามตอนบนนะคะ และเราก็มาดูรูป ซ้ายสุดนะคะ จะเห็นหมายเลข1ตัวสีแดง นั่นก็คือพายุระดับ2 Depression นะคะ ตัว D บริเวณทะเลจีนใต้ตอนบน ทวีกำลังแรงขึ้นเป็นพายุระดับ 3 โซนร้อนฮีโกสนะคะ และคาดว่าจะเคลื่อนตัวไปประเทศจีนตอนใต้ในช่วงวันที่ 19 ถึง 20 สิงหาคม 2563 ขอให้ติดตามประกาศเตือนภัยของกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างใกล้ชิดนะคะฮีโกสเนี่ยเป็นชื่อผลมะเดื่อภาษาของชนเผ่าชามโรในหมู่เกาะมาเรียนาประเทศสหรัฐอเมริกานะคะ และในรูปก็จะเห็นสีเหลืองใช่ไหมคะ เป็นหมายเลข2นั่นคือ ร่องมรสุมพาดผ่านตอนบนของภาคเหนือและภาคอีสานค่ะ เข้าสู่ หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณประเทศเวียดนามตอนบน ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้พัดปกคลุมทะเลอันดามันตอนบน ประเทศไทยและอ่าวไทย ลักษณะเช่นนี้นะคะทำให้ภาคเหนือภาคอีสาน และภาคตะวันออกมีฝนตกหนักบางแห่งค่ะ ก็ขอให้ประชาชนที่อาศัยในพื้นที่เสี่ยงภัยบริเวณดังกล่าวนะคะ ระวังอันตรายจากฝนตกหนักและฝนที่ตกสะสมไว้ด้วยค่ะ ข้อมูลอาจมีการเปลี่ยนแปลงได้ตามข้อมูลอัปเดตใหม่ค่ะ ถ้ามีอัปเดตจากกรมอุตุนิยมวิทยา หนุ้ยจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆทราบนะคะ ขอจบการเฝ้าระวังติดตาม สภาพอากาศและสถานการณ์พายุหมุนเขตร้อนเพียงเท่านี้ค่ะ แล้วพบอัปเดตใหม่นะคะในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ